เรียบร้อยแล้วจ้า ตำแครอทแซลมอนพาเนาะจ้ะเนาะ กินกับผักสดๆ จ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับpiipachannel อีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พาก็ได้ตำแครอทแซลมอนจ้ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาสิให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ เห็นบ่คะ พามักแครอทกับแตง บักหุ่งก็ซื้อบางเทื่อ กินเผ็ดๆ เผ็ดแล้ว มีแฮง กินอาหารขาว บ่มีเผ็ด บ่มีแฮง มาจ้าพี่น้อง แซ่บ ย้านปวดท้องจ้ะ ก็เลยกินกับข้าว มันเผ็ด ตำแซลมอน ใส่น้ำปลาแดกหลายๆ จั่งใดก็แซ่บ เว้าแล้วปลาแดกเบิดแล้วจ้ะ สงสัยจะต้มน้ำปลาแดกอีก โอ้ย เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ แฟนพาบอกว่า ลองเบิ่งก่อนเพิ่นว่า ถ้าบ่ได้ค่อยว่ากัน นับเลขก็บ่ทันได้เก่งเลยจ้ะ ย่าก็สอนอยู่ แต่ก็บ่ได้เก่งเนาะ มันจำบ่ได้เบิดดอกจ้ะ แต่พาจำคำศัพท์ได้ บางคำที่ย่าสอน แฟนสอน น้องชาย โอ้ ลูกชายเพิ่นสอน พาก็จำคำศัพท์ได้แน่แหม บังเอิญว่าเวลาไปทดสอบภาษา ถามเกี่ยวกับที่ว่าหมู่เพิ่นสอนพานี่ มันก็เลยจำได้นะจ๊ะ แต่พาก็บอกครูอยู่ว่าพาบ่เก่ง พาอยากเริ่มเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลย แต่เขาบ่ให้พาเรียนเริ่มต้น เขาให้พาเริ่มจากสเต็ป 2 แป๊บเดียวนึง 7-8 นาที คลิปกินนี่มันแป๊บเดียวเนาะจ้ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว โอเคจ้ะ แค่นี้ คลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก็น่าจะเนาะ พาขอจัดการส่วนที่เหลือก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อจ้าเด้อ ถ้ามักคลิปพาก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ้า พาสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย